ครับผม มาฟังลำลองสังวาสกาฬสินธุ์เนาะเป็นกลอนกลางครับ ให้ศิลปินที่เอาไปลำเปิดโตหรือว่าลำกลอนกลางหน้างานเนาะครับเนาะ อันนี้ใกล้ทำนองเขียนคำร้องจากวิน ชัยพรฟังไก่คร่าวๆซ้ำความรู้ความสามารถ คู่กวีมีเนาะจังไปต่อเติมศิลปินก็ได้ ฟังไก่ครับ ละแฟนฟัง เอ่ยโอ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 ย ผู้ข้าลำอยู่หานประสานทรงสำเนียงก่อน ตอนมิตรหลักแฟนแฟนอยู่ต่างแดนกับฟังได้ ละน้ำจุดจุดจุด ให้จำไว้ แฟนหญิงชายได้จำจือ สิบนิ้วลูกย่อมือกราบลงใจ พี่น้องผู้ฟังลองให้มวนเพลิน ละลำเมื่อยลำ วาดกาสินมาแต่เนิน ขั้นสารต่อบ่วางป่า ศิลปะอีสานไทยแม่นบ่หายขันไม้มาง ลูกนี่มาสรรสร้างไปตามทางดอกมักมวน ลำหอดวางพอสมควรตกบอนเตยกะสิเตยให้แฟนย้อนฟ้อนใส่กันเฮ้ย บทลำโศก กะมีมาดอกว่านั้น หมอแค้นกันประสานเสียง บ่าวสาวนั่งฟังลำยำตัวดินเอ้ยคันกินปอน มาสะอ่อนเขาแท้และไปเห็นเพิ่นมีคู่ บ่าวหมอลำหมดสู่ คู่บ่มีขันอยู่สอนนอนเดียวแรงแห่งอยู่ได้โอ้ ย สาวเพิ่นมองว่าขี้หายต้อยตำคันติดดิน คนเต้นกินลำกินแม่นบ่เอาเข้ามาบ้าน บ่เป็นหยังก็ตามทอนสิเดินจรไปตามวาง แล้วเวียกนา ก็หาลำหลับจางฝากแฟนฟังให้ทรงอยู่ คันดูเอิน ไปแก้มงานคันดูเอิน ไปซอยลำเด้อแฟนเด้อโอ้ ยโอ้โอ้ยนั่นละนา สบายดีมิตรบอกแค้นแฟนหมอลำทุกทุกคนมื้อนี้ผู้ขาจุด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  ได้มาล่ำเสนอพี่น้องน้อครับก็ว่ากันไปตามนั้นครับผมนี่คือก่อนกลางก่อนไก่ล่ำจากวินชัยพรเนาะศิลปินอยากนำไปสานต่อติดต่อมาได้เด้อ ขอบคุณครับสวัสดีครับผู้ขา